สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมข่าวในพระราชสำนักครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระกำลังพระวรกายที่แข็งแรงขึ้นทรงพระดำเนินโดยไม่ต้องใช้เครื่องช่วยพยุงในระยะใกล้ได้ สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการเกี่ยวกับพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉบับที่ ยี่สิบห้า ว่าคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบริหารพระวรกายแข็งแรงขึ้นและทรงพระดำเนินโดยไม่ต้องใช้เครื่องพยุงในระยะใกล้ได้เสวยพระกยาหารได้เป็นปกติ ส่วนแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ฉบับที่ สิบสาม วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์รายงานว่าพระอาการไข้ลดลงทรงรู้พระองค์มากขึ้นประทับบนพระแท่นหรือเตียงและประทับรถเข็นได้บ้าง คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะและกายภาพบำบัดต่อไป จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทรงติดตามพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชเพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทรงติดตามพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พร้อมกันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเฝ้าติดตามพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ด้วย โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารว่างให้กรมวังผู้ใหญ่และเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ไปเฝ้าติดตามข่าวพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นอกจากนี้ยังมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนถึงพระอาการประชวรว่าทั้งสองพระองค์ทรงมีพระอาการดีขึ้นมาก